มาติดตามภัยแล้งกันบ้าง ชาวนานอกเขตชลประทานจังหวัดเชียงรายก็ปล่อยต้นข้าวแห้งตายค่ะ เนื่องจากว่าขาดแคลนน้ำขณะที่ในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ต้นไม้ค่ะยืนต้นตายจำนวนมากหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงยาวนานนะคะ ที่จังหวัดสงขลาตำบลปลิกค่ะอำเภอสะเดา ต้นไม้ยืนต้นตายจำนวนมาก หลังจากประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงยาวนานทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติมีน้ำน้อย บางจุดถึงกับแห้งขอด ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก แม้ว่าจะมีหน่วยงานราชการนำน้ำไปแจกจ่าย แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ขณะที่หน่วยฝนหลวงและการบินเกษตรพยายามที่จะขึ้นบินทำฝนหลวงหลายครั้งทำให้มีฝนตกบ้างในจังหวัดนราธิวาสและยะลา แต่ก็ยังมีปริมาณน้อย เนื่องจากว่าความชื้นสัมผัสยังคงมีอยู่น้อยทำให้เป็นอุปสรรคในการบินขึ้นบินทำฝนหลวง ที่จังหวัดเชียงรายสภาพความแห้งแล้งทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยสักตำบลห้วยสักอำเภอเมืองลดระดับลงอย่างต่อเนื่องทำให้ชลประทานต้องควบคุมการเปิดปิดประตูระบายน้ำเพื่อจ่ายน้ำไปยังนาข้าวของเกษตรกรให้เพียงพอตลอดช่วงหน้าแล้ง ขณะที่นาข้าวนอกเขตชลประทานชาวนาก็ต้องปล่อยให้ต้นข้าวแห้งตายเพราะว่าขาดแคลนน้ำขณะที่สถานีอุตุนิยมวิทยานครพนม ประกาศเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในช่วงนี้ เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนเสี่ยงต่อการเกิดพายุฤดูร้อน โดยเดือนที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่อำเภอนาแกถึง 3 ครั้ง สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนกว่า 100 หลังคาเรือนค่ะ